สวัสดีค่ะ วิธีทำข้าวเกรียบข้าวโพดมาแล้วนะคะ จะขอแบ่งเนื้อหาออกเป็น2ตอน ตอนที่1ก็คือคลิปนี้นะคะ เป็นการเตรียมแป้งนำไปนึ่ง แช่ตู้เย็นไว้2คืน มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนค่ะ ข้าวโพด1ฝัก ใบตองสำหรับห่อ น้ำตาลทราย แป้งมัน กระเทียมจีน เกลือ พริกไทยดำ และผงฟู จะเอา3อย่างนี้กระเทียม เกลือ พริกไทยดำ ไปตำรวมกันก่อน ส่วนข้าวโพดก็นำไปฝานเพื่อที่จะนำไปปั่น เติมน้ำเปล่าลงไป 250 มิลลิลิตรค่ะ ปั่นเสร็จนำมากรองจะเอาเฉพาะน้ำ ใช้ช้อนกดเพื่อให้บีบน้ำออกให้ได้มากที่สุดค่ะ ต่อไปก็ให้นำไปตั้งไฟ กระเทียม2กลีบ พริกไทย1/4ช้อนชา เกลือ1ช้อนชา ตำรวมกันแล้วให้ใส่ลงไปในภาชนะที่ใช้นวดแป้งได้เลย ตามด้วยน้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 350 กรัม ส่วนผงฟูก็ใส่ลงไปในแป้งมันแล้วนะคะ ผงฟู1/4ช้อนชา ไปดูน้ำข้าวโพดที่ต้มเอาไว้ค่ะ ต้มจนเดือดแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ นำมาเทใส่ลงไปในแป้ง รีบคนให้เข้ากันค่ะ ใช้ช้อนคนไปก่อนเพราะว่าน้ำข้าวโพดร้อนมาก เมื่อความร้อนจากแป้งลดลงแล้วก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ ใช้มือนวดจะทำให้แป้งเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันได้เร็วขึ้น เมื่อนวดจนได้แป้งเนื้อเนียนแล้วแป้งจะไม่ติดมือค่ะ ลักษณะของแป้งที่ดีก็คือจะไม่เหลวแล้วก็จะไม่แห้งจนเกินไป จะแบ่งแป้งให้ได้4ก้อนค่ะ เดี๋ยวจะได้หยิบไปห่อทีละก้อน หลังจากนั้นหยิบแป้งไปทีละก้อน คลึงให้เป็นแท่งยาว แล้วนำไปวางบนใบตองดูตามภาพเลยค่ะ ห่อให้มิดแป้ง เสร็จแล้วให้นำไปนึ่งได้เลย ใช้เวลานึ่ง 50 นาทีค่ะ เป็นแป้งข้าวเกรียบที่นึ่งสุกแล้ว พักให้เย็นก่อน แล้วค่อยมาแกะใบตองออก เนื้อแป้งจะอ่อนนุ่ม แป้งเนื้อใส ขั้นตอนต่อไปก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้2คืนค่ะ ขั้นตอนที่2จะเป็นการหั่น ตากแดด และก็ทอดข้าวเกรียบ จะนำเสนอในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ถ้าสนใจเรียนการทำข้าวเกรียบเข้าไปดูที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ